สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดูวิธีการจูนนะครับ แอมป์รถยนต์นะครับเป็นคลาส AB นะครับก็คือไว้ขับเสียงกลางเสียงแหลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับภาคที่ผมต่อไว้เนี่ยครับเป็นภาค front นะครับนี่ฝั่งนี้ นะครับเป็นชุด front นะครับ ลำโพงที่ใช้นะครับเป็น ลำโพงสี่นิ้วนะครับ สี่โอห์มนะครับ สอง หนึ่ง สองตัวนะครับหนึ่งคู่นะครับ สี่โอห์มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเช็คที่ gain ก่อนนะครับว่า ปรับไว้ต่ำสุดแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นโหมดเห็นไหมครับจะเป็นโหมด Full เห็นไหม ฝั่งนี้เป็น เอช พี นะครับย่อมาจาก High Pass Filter นั่นก็คือเป็นย่านความถี่สูงนั่นเองนะครับ นี่ครับ เอช พี ตอนนี้เราอยู่ในย่านความถี่สูงอยู่นะครับส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นความถี่นะครับ ห้าร้อย เอช แซด นะครับนั่นก็คือย่านความถี่ที่เสียงสูงนะครับส่วน สี่สิบ เอช แซด ก็คือเป็นย่านความถี่เสียงต่ำนะครับตัวนี้ไว้ปรับกรณีเราปรับมาที่ เอช พี นะครับฝั่ง High Pass Filter นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูเนาะ นี่เสียงยังไม่ออกนะครับเพราะว่า เกณฑ์เลเวลตรงนี้ นะครับ เรายังไม่ได้ปรับนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งขึ้น อ่าประมาณนี้นะครับเร่งไปสักสิบโมงพอนะครับ อันนี้นะครับ นี่ อันนี้คืออยู่ใน ในโหมด เอช พี นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ให้เราปรับนะครับ ค่อยๆหมุนขึ้นนะครับผม นะฮะเสียงมันก็จะเริ่มเริ่มต่ำนะครับ เนี่ยย่านความถี่ต่ำเริ่มมาแล้ว ขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับ ถ้าชอบ มาครบก็ปรับมาเรื่อยๆ นี่ฮะ เสียงมันก็จะออกมาครบนะฮะ ย่านความถี่ต่ำก็มาด้วยนะครับ แต่ถ้าบางคน ไม่เน้นไม่เน้นเสียงต่ำมากนะครับ ก็ปรับเลือกหาเอานะครับเฮิร์ตที่เราต้องการนะครับ เนี่ย บางคนอาจจะเอาไว้เฉพาะ เสียงแหลมนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูปุ่มนี้ครับ ถ้าผมปรับเป็น full นี่ครับ เห็นไหมครับลองฟังต่างนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าปรับ full นะย่านความถี่ต่ำจะมาด้วยนะครับผม ถ้าปรับเป็น full นะครับ เฮิร์ตตรงนี้เราปรับจะไม่ได้อะไรนะครับเห็นไหมฮะ จะไม่มีค่าอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นอกจากจะปรับเป็นโหมด High Pass Filter นะครับ เราถึงจะสามารถเลือกเฮิร์ตได้นะครับ นะครับ แค่นี้เองนะครับผม นะครับ โอเคครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับผม นะครับ อันนี้เราก็ปรับเอาเลือก ที่เราชอบนะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ผมต่อเป็น low pass filter นะครับนั่นก็คือย่านความถี่ต่ำนะครับ นะครับ นี่ผมจะลองเปิดฝั่งนี้ดูนะครับ เลเวลขึ้นนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้จะเป็นย่านความถี่ต่ำ นะ เนี่ยครับ อันนี้ก็ต่อตัว ซับไว้นะครับ สำหรับคนที่ จะต่อคลาส AB แล้วแบบว่า ไม่ต้องเล่นหลายตัวนะครับ ก็สามารถขับซับได้ในตัวนะครับ วิธีปรับก็คือให้เราเลือกตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับ ให้เลือกมาที่ low pass filter จะเป็น เห็นไหมครับ ตัว แอล พี นะครับ ถ้าเราปรับไป high P ปุ๊บ มันก็จะมีเสียงกลางขึ้นมานะครับ นะครับ มันก็จะมีเสียงดนตรีปนขึ้นมา ส่วนตัวนี้เป็นตัวตัดย่านความถี่นะครับ นะ ทีนี้ผมจะลองปรับเป็นฟูลนะครับ แรงไปนิดนะ นี่ปรับเป็นฟูลนะครับ มันก็จะมีเสียงดนตรีมาด้วยนะครับ ที่เป็นฟูลนะฮะ เห็นไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะปรับ เป็น low pass filter นะครับ นะฮะ ถ้าเป็น low pass จะไม่มีเสียงดนตรีมานะครับ มันจะเป็นย่านความถี่ต่ำมาเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ปรับเอานะครับ ถ้าใครชอบลึกๆก็ปรับ เอาลง สี่สิบเฮิร์ตซ์ไปเลยนะครับนี่ นะเสียงมันก็จะนิ่มลงนะครับ ทีนี้เราก็ปรับเสียงกลางขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้เองนะครับ ไม่ยากนะครับผม ลองไปปรับเล่นกันดูนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผมใครไม่เข้าใจอะไรครับสงสัยอะไรสอบถามได้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับผม โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ